เอาเก็บออกให้แน่สิเผามะเขือก่อน
บ่วงกินแล้วก็ยิ้ม
เฉพาะผักบัวน้องเจ้า มาละ2 โลมาละโลไป
อันนี้ห่อเท่าไหร่นะ
คุณเลยนะ
ใส่กล้วยปะ
บ่ใส่เผือก
ใส่เผือก เอาสองห่อ
ตอบถามอยู่ เบื่อยังว่าผัวข่อยจนเบื่อลาบซี้น มันกินเช้าสวยแลงเช้าสวยแลง
พาทุกคนมาเลาะตลาดอีกแล้วบ่มีหยังดอกเลาะเบิ่งซื่อๆ เลาะเบิ่งซื่อๆเอ้าคุณยายไปไสละ สบายดีแล้วก็สวัสดีหมดทุกผู้ทุกคน คลิปนี้สาวน้อยก็จะพาเลาะอีกแล้ว
นัวคักเด้อตัวนี้เด้อ 10,000 กีบ 10,000 กีบเท่านั้น
เลาะตลาดยามมื้อแลง
ดีเด้อราคาส่งเลย ราคาบริษัทมาเองเลยนะคะ มาแวะถามได้เนาะปลาแดกตุกละ10แป้งแกงสีนี้เจ้า
กินมากนึงก็คุ้มเป็นเดือน
5,000 กีบราคาบริษัท ราคา39ลูก ปลาแดกแซ่บๆบ่10,000 กีบเด้อ
มันเผามันแก้ว
เอิ้นจะอันละห้า ไปดูแค่อันละห้าโดยปลาแดกสิริพรรสแซ่บเจ้าแซ่บเด้อ
โอ้บักกะทันเป็นตาแซ่บขนาดเลย เดี๋ยวออกมาค่อยมาซื้อดอก เพราะว่าเราจะซื้อน้อยเดียวคันไปถามเพิ่นตอนเพิ่นถอกนี่เพิ่นจะขายเต็มราคาเด้เป็นโลพุ่นเด้ พาทุกคนมาเลาะตลาดอีกแล้วทุกคน ตลาดบ้านเฮา กับข้าวก็มี ยังซอกหาอยู่ แต่ว่ากับข้าวก็มีให้ซื้อ แต่ปัญหาเราจะมีเงินซื้อบ่ บ่รู้เด้อ อีกแล้วมาเจอร้านหมากไม้อีกแล้ว จะเป็นตลาดเชียงควนเด้อทุกคน
ขวดหมู
อยู่ตลาดเชียงควนเป็นตลาดยามมื้อแลงทุกคน ขายแนวกินสุก ขายผักสด พาทุกคนมาเลาะตลาดด้วยกัน
เป็นยังไงแม่ป้า เห็นบ่ แค่นั้นแหละ
อันนี้แกงหยัง
อบเครื่องในงัว
โอ้ อบเครื่องในงัว
เอาเบิดบ่แม่
เท่าไหร่
8,000
18 เออ
เป็นตาแซ่บเลยเนาะ เพิ่นขายอันเป็นแบบนี้ก็มีให้เราไปต้มเอา
อันนี้นี่หว่า
เจ้า มันหอมเลยเนาะ <laughs> เฮายืนอยู่นี่เฮาก็ยังหอม <laughs> กินหลายบ่ได้ สวดข้าง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ ว่าสาวน้อยสิไปเลาะทางใด ก็ได้ขอขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาทักทาย แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้คลิปสาวน้อยเด้อ ขอบคุณมากมาย คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทาย ขอบคุณมากมายนะ